สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็สิพา FC แฟนช่องมาอยู่ที่วัดปู่40เนาะค่ะ สิมาเบิ่งแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่อีกรอบหนึงว่า เพื่อปู่สิวงกลมให้เลขบน ไปรับชมรับฟังเบิ่งแนวทาง เลขบนของปู่เนาะค่ะว่าปู่สิวงกลมให้ตัวใด ไปเบิ่งนำกันเลยเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสิพามาเอาแนวทาง เลขปู่40อีกรอบหนึ่งเพื่อปู่วงกลมไว้เนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเลขปู่40อีกรอบ ว่าปู่สิวงกลมให้บ่ ตอน นี่เด้อค่ะ ปู่ก็วงกลมไว้แล้วเด้อค่ะ เลขบนของปู่วงกลมที่70ร่อง80เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ ปู่ก็เด่น0เนาะค่ะ อันนี้คือเลข บนของปู่เด้อค่ะ นี่ก็สำหรับเลขล่างของปู่เนาะค่ะ
ตัวเน้นมันคือตัวขีดข้างใต้ เน้นยกแปด
ปู่ก็เน้นให้8คู่เนาะค่ะ มี58 52 68 61 62 69 78 72แต่ปู่ก็เน้นที่สุดคือ58เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะ จะเป็นแนวทางไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ งวดที่41แล้วเด้เนาะปู่ว่า41งวด
ที่41 8คู่เน้นเน้น เน้นสุดๆคือ58
ปู่ก็ว่า8คู่เน้นๆเน้นที่สุดคือ58เด้อค่ะก็สำหรับผู้ใดที่ บ่มักตัวที่ปู่เน้นก็ ซื้อตัวที่ปู่ตัดออกก็ได้เด้อค่ะ ก็นี่ก็เป็นชุดเต็มล่างของปู่เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เพื่อไปเลือก ซื้อเอาก็ได้เนาะค่ะ ถ้าบ่มักตัวที่ปู่เน้น ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องในเด้อค่ะ จะได้ มีกำลังใจ ไปหา แนวทางตัวเลขเด็ดๆความฝันดีๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ เบิ่งได้ชมนำกัน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดข่าวสาร คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ